สวัสดีครับ สวัสดีครับสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใสแฟมิลี่ของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็พา น้องๆมาเล่นน้ำกันอีกนะครับผม ทั้ง ช้างทั้งควานทั้ง น้องหมานะครับผม เป็นที่ชื่นชอบของน้องไดมอนด์นะครับ น้องรุ่งน้องพอใจก็ชอบเล่นน้ำเหมือนกันครับ หลังจากที่น้องพอใจไม่ได้มาเล่นน้ำ2 วัน ระแวง น้องกาแฟครับ ยังไม่กล้าเล่นนะครับผมสำหรับแม่แสนรักนะครับผมเพราะว่า น้องกาแฟมาเล่นด้วยครับ น้องกาแฟก็เล่นกับ พี่ไดมอนด์ครับ นอนลงเร็วนอนลง นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง ไม่ได้หยอกน้องกับ น้องรุ่งฟ้ามา2 วันนะครับผมสำหรับพี่พอใจ วันนี้ ขอหยอกหน่อย คิดถึงมาละ2 วันแล้วครับ ขอหยอกหน่อยหยอกหน่อย ถอยถอย ถอยเร็วถอยถอย ถอย ถอย ปีนแม่แสนรักใหญ่เลยครับสำหรับเด็กๆ
ไม่รู้หนูว่าจะว่ายไป
น้ำลึกนะครับผม เดินเองไม่ได้ก็ต้องเกาะหลังเขาครับ
หนูว่าหนูชอบนะ ต้องโตก่อนที่หนูจะว่ายน้ำเก่ง ถ้าหนู เป็นตัวเล็กหนูจะว่ายน้ำไม่เก่ง แม่รู้ไหมว่า
นอนลงเลยนอนลงนอนลง
ใจได้ด้วยเด้อ
นอนลงพระ
รู้ไหมว่าทำไมพี่เราไป
นอนลง นอนลงเร็ว
แม่ตอนที่หนูโตแล้วแม่ซื้อโตทำให้หนู
นอนลงเร็ว น้องพอใจ ไม่ได้เล่นกับน้องรุ่งมาหลายวันแล้วครับก็ จ้องจะนี่อย่างเดียวเลยครับจ้องจะขี่อย่างเดียวเลยครับคิดถึงมากครับ มา ไปน้ำลึกแล้วครับไปน้ำลึกแล้ว
งั้น
แม่ฟ้าใสพาไปน้ำลึกแล้วครับ
ขอ
เป็นการหัดลูกว่ายน้ำนะครับผม
อยากเลย
น้ำลึกสำหรับเด็กๆนะครับแต่ว่าสำหรับตัวแม่เนี่ยก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่นะครับยังเดินได้นะครับ โอ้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  น้ำลึกน้ำลึก ว่ายกลับมาก่อนดีกว่า กลับมาหาที่น้ำตื้นก่อนโอ้ รู้สึกว่าน้ำลึกก็ พากันว่ายเข้ามาที่น้ำตื้นครับ เพราะว่า เกาะหลังแม่ ไม่ทันครับ เออ นอนลงนอนลงนอนลง
หนูต้อง
นอนลงเร็ว
เล่นกันไม่ได้
ลงไปใหม่ครับลงไปใหม่ ลงน้ำลึกไปใหม่ครับ
แม่ถ้าหนูตัวไม่อยากให้แม่ให้หนูหนูไปเดิน
โอ้น้องพอใจเหยียบน้องรุ่งอย่างเดียวเลยครับ <laughs> พอใจ
ไม่ได้บอก แค่มา
เล่นสนุกตามภาษาครอบครัว ฟ้านอนลงฟ้านอนลงเร็ว วันนี้น้ำลึกนะครับผม ก็จะไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่ครับ คือจะนอนธรรมดานอน ว่ายไปว่ายมา เพราะว่าไม่มีกองดินให้เล่นครับ ปกติถ้ามีกองดินจะเล่นหนักครับ จะเล่นกองดิน จะเล่นสบาย วันนี้มีแต่น้ำอย่างเดียวครับน้ำว่ายไปว่ายมาเฉยๆครับ ออกไปไกลอีกแล้วครับ คอยดูว่าเด็กๆจะทำยังไงครับ แสนแสน แสน มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ว่ายมาถึงฝั่งด้วยความปลอดภัยครับ จะลงไปใหม่ไหมจะลงไปใหม่ไหม ครับหลังจากเล่นได้สักพักหนึ่งก็ ถึงเวลาต้อง ไปกินหญ้าแล้วครับ ดูว่าจะ ขึ้นมาไหมครับ ลองเรียกดูครับ มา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  มา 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 มาเร็ว มา ไม่พอใจครับไม่พอใจครับ ได้ยินเสียงเรียกยังไม่อยากขึ้นก็ไม่พอใจก็จะแสดงอาการฟาดงวงฟาดงาครับ มามามา มาโอ้ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ แม่ฟ้าใสไม่พอใจบ้างครับ มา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  มา มาถอยถอยถอยมา มา มา แม่แก้วตาก็ดำน้ำ เพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงครับ ทำเนียนครับทำเนียน ไปดูว่าเขาจะทำยังไงครับ ชักกระเยินใหญ่เลยครับ คนหนึ่งอยากขึ้นคนหนึ่งไม่อยากขึ้นครับ <laughs> แม่แสนรักยังอยากจะเล่นอยู่ครับแม่แก้วตาอยากขึ้นไปกินเลยครับ อ้าวขึ้นก็ขึ้น หิวเหมือนกันแม่เสลักบอก แล้วสองคนนี้ล่ะ ยังอยากเล่นอยู่ ยังอยากเล่นอยู่ ยังไม่อยากขึ้นยังไม่อยากขึ้น ขอเล่นก่อน ยังอยากเล่นอยู่นะครับสำหรับพอใจ หลังจากที่ไม่ได้เล่นมา2 วันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ